สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับเรากันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะ อันนี้ภาพกับเสียงกันไม่น่าจะตรงกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าคือพอเราอัดคลิปมาแล้วใช่ไหม มันอะ เสียงหาย เราก็เลยต้องมาพากย์ ตอนนี้นะคะเราก็พยายามเลือกชุด ด้วยความที่เราเป็นคนไม่เก่งอังกฤษ เราก็เลยต้องกดๆไปเรื่อยๆนี่ได้ชุดแล้วไง ชุดนินจานะจ๊ะ จะได้มีฟังก์ชันเยอะๆ ก็ทรงผมที่น่าจะดูทะมัดทะแมงนิดหน่อย นิดหน่อยนะ นี่ได้ทรงผมแล้ว ทรงนี้เนี่ยแหละ เลิศตัวแม่ตัวมัม ใส่แว่นเพื่อเติมความตัวแม่ตัวมัมขึ้นไปอีกนะคะ กลับมาเลือกชุดอีกแล้ว โอ้ยอะไรของฉันก็ไม่รู้เนี่ย เลือกต่อไป เลือกทำไมก็ไม่รู้นักหนาเนี่ยฮะ หรือจะเป็นตำรวจล่ะ อันนี้คือไม่มี damage นะคะ แต่ว่าก็ไม่สามารถโจมตีได้ อันนี้มัมมี่ไม่ใส่ อันนี้ก็ไม่มี damage เหมือนกัน แต่ก็โจมตีไม่ได้ นี่ ก็ได้ชุดแล้ว เอาชุดนี้ ก็เปลี่ยนสีผมเล็กน้อยนะคะ เปลี่ยนสีตาด้วยค่ะ อันนี้รับบทเป็นลูกสาวของปีศาจนะคะ นี่ เมื่อกี้นะคะ เกิดเหตุการณ์ได้ชมโฆษณาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็มาเล่นกันเลย ก็ต้องรอโหลดก่อน นี่ แล้วก็ จะบิน ไม่บิน ฉันก็งงตัวเองอยู่ว่าตัวเองทำไปเพื่ออะไร ทำไปได้ยังไง กำลังลังเลนะคะ อ้าว เป็นไงบ้าง อ๋อ ฉันสบายดีนะ เธอกำลังเดินนะคะ เดิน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  ปึ้ง ขโมยรถ นี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่ จะต้องรีเกม รีเกมยังไง มาดู แต่ตอนนี้เรายังไม่รีนะคะ ยังไม่รี ไม่รี ไม่ถึงเวลา ก็จะเข้าไปเปิดเลยนะคะ ก็จะเข้าไปเปิดกับยากุซ่านะคะ เรามันตัวแม่อยู่แล้วนะ ตูม ตุยเย่ อันนี้คือทำทำไม มีปีกแต่ไม่บินเนาะ แล้วก็ชนไปอีกกลุ่มหนึ่ง ตูมแล้วก็ชน โอเคจำเป็นต้องจอดรถแล้วเราต้องเข้าไปแล้ว เข้าไปเข้าไป ก็เดินตอกแตกตอกแตกนะจ๊ะ ตูม เอาไม่โดนใครเลย นี่แหละค่ะคือเหตุการณ์ที่เราจำเป็นต้องรีเกมนะ นี่ค่ะทุกคนเห็นตัวอักษรด้านบนไหมคะ มันแปลว่า แปลคร่าวๆนะคะคือมันมีคนไปแจ้งตำรวจค่ะไอ้ที่เราไปขโมยรถเขามาเมื่อกี้ นี่แหละแล้วเราก็อึ้งตรงที่เราฆ่าพวกยากุซ่าที่มันมีเรื่องกับเราแล้วแต่ตรงโกดอ่ะมันยัง ตรงหน้าโกดสีแดงๆใช่ไหมคะมันยังเหลือ2คน แปลว่าอะไร ตำรวจมันมาแล้ว เฮ้ ก็จำเป็นต้องรีเกม ลาก่อนขอไปรีเกมแป๊บ จ้าดานตอนนี้ก็ รีเกมเสร็จแล้ว รอบนี้เราจะไม่เสียเวลาไปขโมยรถใครแล้วขอแต่งตัวใหม่แป๊บหนึ่งชุดนี้มันไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย นอกจากมีปีกอันงดงามนะคะอย่างกับปีศาจเลย นี่ก็จะเป็นตำรวจ เป็นตำรวจดีไหมคิดคิดคิด ไม่เป็นนะคะเลือกชุดใหม่ จบ ก็มาเป็นนินจาสาวนินจาสาว นินจาสาวรอบนี้จะไม่ขโมยรถแล้วนะคะทุกคน แล้วก็วาร์ปไปเลยไม่เสียเวลา จานจานมาเร็ว นี่แล้วก็เปิดก่อนเหมือนเดิม ยิงเข้าหลังมันค่ะ ตูมตุ้มตูม หลาย action ซะเหลือเกินฉันไม่เข้าใจเกมนี้เหมือนกันนะเนี่ย ตูมตุยฮะ ไม่ใช่ฉันนะเขาตุยนะคะไม่ใช่ฉันฉันยังไม่ถึงเวลาตุยเนาะ ก็หยิบบาซูก้าไปยิงเหมือนเดิม แล้วก็ตูมตุย ลูกมา5คนนะคะ ลูกมา5คน ก็จึ้งจึ้งจึ้งแล้วก็ มี action ยากุซ่าเห็นกกนหมดแล้วละมั้ง ปึ้ง ยิงไม่โดนอีก อู้ หวดเข้าไปเลยนะจ๊ะ หวดหวดเข้าไป หวดหวด โอเค ตอนนี้ก็หวดไปต่อ หวดต่อ หวดต่อไม่มีหยุดพัก มาเด้ มาเด้ แกคือใครเนี่ย ออกไป นี่ก็จะยิงดาวกระจาย ถางขาให้เขาเห็นกกนนะคะ ฉันก็งงตัวเองเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ ยืนดูเพื่อนตายนะคะ ไม่สามัคคีกันเลยเนาะพวกแกน่ะ ก็ หวด หวดต่อ หวดต่อ เนี่ยดูดิตาเหลือกแล้วอะควรไปโรงพยาบาลดีไหม ตูม แล้วก็ เราควรไปโรงพยาบาลก่อน ใช่ เพราะเลือดเราเหลือน้อย กดผิดค่ะ I'm so sorry ง้อค่ะ ง้อ ง้อ โถคนดี งอนพี่ทำไม ก็แค่น้อยใจ ผู้หญิงนิสัยสกีปีดี โอเค ตอนนี้มันแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โดนยิงไปตามระเบียบ เจริญละ เอื้อ นี่เลือดเหลือติ่งเดียว เป็นไง เป็นไง จะตุยยัง ตุยยัง ตุยยัง ตุยแล้วนะคะ จบ ทะลุโลกด้วยแม่เจ้า แล้วก็จะ ไปดูโฆษณามานะคะ แล้วก็เกิดใหม่ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอเวลาไปสู้กับคุณตำรวจนี่ก่อน